ทุกคนดูหมอกบนยอดเขานะครับ สุดยอดเลยนะครับ หมอกหนามากนะครับเนี่ย ฝนตกโรยรินนะครับ ฝั่งนี้จะบางนะครับ นี่ทิวเขานะครับ นี่พังงานะครับทุกคน นี่นะครับ แต่ผมจะให้ดูก้อนนั้นนะครับ ดูหมอกนะครับ ดูหมอก บนยอดเขานะครับ หนามากเลยนะครับนั่น หนาจริงๆนะครับ สวยมากนะครับ ชุ่มชื่นมากครับ ส่วนข้างหน้านี่เป็นขุมน้ำนะครับ ทุกคนเห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่นะเป็นขุมน้ำนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ สุดยอดเลยนะครับนั่น หนามากเลยนะครับ หมอกตรงนั้นหนามากนะครับ หนาจริงๆนะครับ สวยมากนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่สวยจริงๆนะครับ โอเคนะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ผมให้ดูเขาใกล้ๆเลยนะครับเนี่ย ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ